สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการศิลปะอำรุง รายการที่นำเสนอเรื่องราวของศิลปะในแง่มุมต่างๆที่น่าสนใจ โดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวของศิลปินรางวัลศิลปาธรประจำปีพุทธศักราช 2564 กับซีรีส์ชุด Change the Series 7 ศิลปาธร 7 สิ่งเพื่อการเปลี่ยนแปลง ตลอดระยะเวลากว่า 20 ปีในฐานะศิลปินอาชีพ ปรัชญา พิณทองเป็นหนึ่งในศิลปินร่วมสมัยของไทยที่สร้างสรรค์ผลงานศิลปะร่วมสมัยเชิงแนวความคิดที่น่าสนใจที่สุดคนหนึ่งค่ะ เขาเริ่มต้นการทำงานด้วยความสนใจประเด็นปัญหาใดปัญหาหนึ่ง หรือว่าสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งที่รู้จักกันโดยทั่วไป หรือไม่ก็เปิดประเด็นใหม่ชวนสงสัยเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงจากนั้นก็ตีแผ่ผ่านผลงานศิลปะที่เปิดกว้าง รอการตีความในระดับอื่นจากผู้ที่ได้รับชมต่อไป เขาเป็นนักคิดแห่งโลกศิลปะที่เปลี่ยนผลงานศิลปะให้เป็นเครื่องมือที่จะสะท้อนคุณภาพชีวิตของคนและสังคมทั่วโลก ให้โลกหันกลับมามองถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น และตระหนักถึงวิธีการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุดในอนาคต ศิลปินร่วมสมัยดีเด่นรางวัลศิลปาธรสาขาทัศนศิลป์ประจำปีพุทธศักราช 2564 ปรัชญา พิณทอง
ผมมองว่าศิลปะมันคือสิ่งที่มันไปกระตุ้นความคิดของคนให้คิดเรื่องบางเรื่องที่แตกต่างจากเรื่องทั่วไป ในมุมมองที่แตกต่างไป คือไอ้นี่คือสิ่งที่ ศิลปะมันทำหน้าที่ ศิลปินก็คือมีหน้าที่เสนอแนวคิดหรือเนื้อหาทางความคิดที่มันน่าสนใจแล้วก็มีวิธีการที่เชื้อเชิญให้คนเข้าไปมีส่วนร่วมทางความคิด ไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะ มีองค์ประกอบแบบไหนเพราะฉะนั้นศิลปะบางทีมันไม่ได้เป็นรูปแบบมันเป็นเนื้อหา ทัศนศิลป์มีอิทธิพลกับผู้คนอยู่ตลอดเวลาก็ไม่ต่างจาก ศาสตร์และ ศิลปะในด้านอื่นใช่ไหมฮะ แต่ส่วนตัวของผมแล้วคิดว่าทุกอย่างมันเป็น องค์ประกอบร่วมกันเพราะฉะนั้นทัศนศิลป์ก็คือ วิธีการเข้า รับสัมผัสแล้วก็คือเข้าใจในด้านของ การมองเห็นแต่การมองเห็น ในความหมายของมันมันก็เกิดขึ้นได้หลายแบบ การเข้าใจทางศิลปะมันเป็นเรื่องการเข้าใจชีวิตแล้วก็การเข้าใจมันแบบองค์รวม ของสังคมของโลก คือความเข้าใจที่ขยายตัวออกจากตัวเราเองแล้วก็ย่อส่วนกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับ ลักษณะที่ผมทำงานโดยไม่มีรูปแบบจำกัดตายตัวแต่สร้างวางไว้ด้วยพื้นฐานทางความคิด คิดต่อสิ่งต่างๆจากพื้นฐานความไม่รู้และไม่เข้าใจแล้วก็พยายามจะเรียนรู้กับสิ่งที่เราไม่รู้ แล้วก็สิ่งเหล่านี้มันจะพาตัวเราเดินทางเข้าไปหาเรื่องราวเหล่านั้นที่เราสนใจใคร่รู้แล้วก็ ในระหว่างที่เราเคลื่อนตัวเข้าไปทำความรู้จักกับสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นคนสิ่งของสถานการณ์หรือว่าชุมชน เราก็จะพยายามทำความเข้าใจแล้วก็เราพยายามจะมองว่าศิลปะจริงๆแล้วมันคืออะไร ในความหมายที่ มันสามารถที่จะ พัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงชีวิตคนที่เราเดินทางเข้าไปพบเจอหรือว่าชีวิตตัวเราเองกับช่วงเวลาคือมันเป็นการตั้งคำถามทั้งสองฝ่ายทั้งสองฝั่ง บางทีก็ไม่ได้เพื่อที่จะหาคำตอบแต่เพื่อที่จะบอกว่าชีวิตมันคือการมีคำถามต่อไปเรื่อยๆแล้วการทำความเข้าใจต่อไปเรื่อยๆไอ้ส่วนที่งานมันจะเกิดขึ้นแล้วก็จะเกิดการพัฒนาไปด้วย ความหมายของการตั้งคำถาม ฐานะของศิลปินหน้าที่ของศิลปะก็คือ thought provoking process มันคือ process ในการที่จะกระตุ้นเตือนให้คิด มันเป็นข้อเสนอ ที่อาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่แต่มันอาจจะมีความสำคัญมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะเดินไปแล้วก็กระชากคนให้ทำความเข้าใจกับมัน แต่ว่า มันซ่อนอยู่ในกลีบของปัจจุบันนะในเงื่อนไขของความเป็นทั่วไป ศิลปิน เป็นผู้คนที่เสนอแว่น หรือว่าช่องมองภาพเนี้ยที่มันพิเศษที่มันละเอียด ที่มันเอาสิ่งที่ ทั่วไปนั้นๆน่ะขึ้นมาแล้วทำให้มันบิดนิดนึง เพื่อที่จะสร้างคุณค่าใหม่ในการมองเห็นสิ่งที่เป็นปกติ ว่ามันอาจจะไม่ปกติต่อไปมันอาจจะต้องการการเปลี่ยนแปลง ระบบต่างๆมันอาจจะต้องการสิ่งเหล่านี้ ศิลปะน่าจะต้อง ทำหน้าที่เหล่านี้ ผลงานชื่อ What I Learn I No Longer Know What I Still Know I Guess ในช่วงปี 2007 ผมเริ่มที่จะ มองถึง มูลค่าคุณค่าของวัสดุ ผมมองไปตรงที่การแลกเปลี่ยนค่าของเงิน ตอนนั้นยูโรเป็นเงินที่แข็งที่สุด แล้วก็ซิมบับเวเป็นเงินที่อ่อนที่สุด ค่าเงินของประเทศซิมบับเวเป็นเฟ้อหนักมาก และทำให้เงินเนี่ยสูญเสียมูลค่าจนกลายเป็นสิ่งที่ คนไม่ได้ต้องการ สิ่งที่ผมทำก็คือผมก็มีเงินจำนวนหนึ่ง 5,000 ยูโร ช่วงนั้น แล้วก็เอาไปเพื่อที่จะไปเทรดแลกซื้อเงินที่เฟ้อเนี่ยมาทำเป็น ประติมากรรม ประติมากรรมที่ผมคาดหวังไว้นี่ก็คือประติมากรรมที่มีลักษณะเป็น เมตรคูณเมตรคูณเมตร ก็คือเป็นลักษณะเป็นคิวบิกเมตร ผมก็ไปเจอคนซิมบับเวที่อยู่ในลอนดอน แล้วเขารับแลกเงินเหล่านี้ เงื่อนไขก็คือว่าผมจะค่อยๆส่งเงิน1,000 ยูโรไปให้เขา และให้เขาเนี่ย คือเขาก็จะไปแลกเงินจากบ้านเขามาแล้วส่งมาที่แกลเลอรี่ แล้วก็มาวางเรียงกันค่อยๆให้มันโตขึ้นมาแต่ละ week ในระหว่างที่แสดงงาน ผมไปสนใจคนซิมบับเวียนคนนี้ในเงื่อนไขที่เขาพูดถึงว่าเงินซิมบับเวเนี่ยที่เสียมูลค่าเนี่ย ถ้าแลกกับเขา เขาจะเอาไปช่วยเหลือเอดส์ ไปช่วยเหลือการศึกษา แต่ว่าหมายความว่ามันครอบคลุมเงื่อนไขใหม่ของเงินที่สูญเสียมูลค่าไปแล้ว มันทำให้เกิดมูลค่าใหม่ ผมก็เลยสนใจว่า อ๋อ ถ้างั้นผมก็จะแลกเงินกับคนนี้ โดยที่จะสร้างมูลค่าอีกอันหนึ่งขึ้นมา งานศิลปะที่จะเกิดขึ้นก็คือแค่ย้ายเงินที่จากประเทศซิมบับเวส่งมาเป็นชุดเป็นชุด แล้วก็มากองไว้ แล้วมันก็จะค่อยๆโตขึ้นมา ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราไม่รู้จักกัน แล้วมันก็ไม่มีความเชื่อ มันจะเชื่อถือกันยังไม่ได้ ในท้ายที่สุด ในช่วงตอนสุดท้ายของเงินที่ส่งไปเขาหายตัวไป แล้วงานเนี้ยก็ไม่ได้สำเร็จ ก็คือมันไม่ได้เป็น1 คิวบิกเมตรที่ผมต้องการ แต่ผมก็ชอบ เพราะว่านี่ก็คือการสะท้อนให้เห็นว่า exchange ในความหมายที่มันผ่านความเชื่อ ความต้องการของเรา สิ่งที่มันมีมูลค่ามันเปลี่ยนแปลงได้ มันเปลี่ยนแปลงผ่านทัศนคติของคน มันเปลี่ยนแปลงจากสิ่งแวดล้อมต่างๆ มันเป็นจุดท้าทายหนึ่งก็คืองานที่มันไม่สำเร็จจากความตั้งใจของเรา มันยังเป็นงานไหมอะไร นี่ก็คือสิ่งที่น่าสนใจ ถ้าเราคาดหวังไว้ในสิ่งหนึ่งแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเนี่ย มันยังเป็นอะไรได้ไหมเราจะอยู่กับมันได้ไหมหรือว่า มันสามารถที่จะ ถูก สร้างขึ้นมาใหม่ได้ไหม ในความคิดอื่นๆอะไรเงี้ยหรือว่าข้อเสนอเนี้ยเป็นข้อเสนอที่ผิดพลาด แล้วเราไม่ควรจะพิจารณามัน ไม่ควรดูมันไม่ควรคิดกับมัน สิ่งเหล่านี้ต่างหากแหละที่มันสอนผมว่า ท้ายที่จริงแล้วนี่คือกระดาษ เราสร้างมูลค่าขึ้นมาผ่านความเชื่อต่างๆนานาที่เกิดขึ้น รอบๆโลก แล้วเราก็สร้างสิ่งเหล่านั้นเพื่อจะแลกเปลี่ยนกัน ตอนนี้ผมกำลังทำงานชิ้นหนึ่งที่ มีความหมายและมีความสำคัญต่อผมมากก็คือในช่วง 50 ปีที่แล้วมีสงครามลับในลาว ลาวถูกทิ้งระเบิดมากที่สุดในโลกมากกว่าทุกอย่างรวมกันในสงครามโลกครั้งที่2มากกว่าทุกที่ในโลกเรื่องในปัจจุบันก็คือว่าระเบิดเหล่านี้มันยังไม่ระเบิดแล้วมันก็ฝังอยู่ภายใต้พื้นดิน เกษตรกรมีปัญหาเพราะว่าระเบิดมันครอบคลุมทุกพื้นที่ทำให้ชีวิตคนไม่สามารถ เดินต่อไปได้ในพื้นฐานชีวิตที่จะต้องอาศัยกสิกรรมแบบประเทศไทย ประเทศลาวก็เหมือนกันสิ่งที่ผมตั้งคำถามในส่วนนี้ก็คือว่า แล้วศิลปะมันสามารถที่จะ ขับเคลื่อนอะไรได้ ในองค์ประกอบนี้ เราสามารถที่จะเข้าไป plug in แล้วก็เชื่อมโยงสิ่งใดบ้าง แล้วทำให้มันเกิด มูลค่าใหม่ ทำให้มันเกิดความคิดใหม่ขึ้นมาผมสนใจที่จะเข้าไปในชีวิตของคนแต่ละคนหรือว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่เพื่อที่จะชักชวนให้เขามีส่วนร่วมในการทำอะไรด้วยกัน แล้วก็ด้านหนึ่งก็คือในลาวเนี่ยผมก็สนใจที่อยากจะ ใช้วัสดุระเบิดเนี่ยมาสร้างมูลค่าใหม่ มาทำเป็น วัสดุทางศิลปะ แต่วัสดุทางศิลปะเนี่ยมันมีความหมายได้หลากหลายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือว่ามันสามารถเป็นอะไรก็ได้ แล้วก็ผมเห็นหน้าที่ของการที่เป็นศิลปินเนี่ยมันเป็นคุณลักษณะที่พิเศษ ด้านหนึ่งก็คือว่ามันสามารถเป็นตัวละครอะไรก็ได้ที่จะเชื่อมโยงให้แต่ละหน่วยแต่ละส่วนเนี่ย มันต่อกันได้ ผมได้เดินทางไปที่ลาวในที่บ้านนาเปียที่เซียงขวาง ใน ตอนเหนือของประเทศลาว แล้วก็ได้เข้าไป ในหมู่บ้านที่เขาผลิตช้อน หล่อช้อนจากระเบิดด้วยความที่อลูมิเนียมหรือสิ่งต่างๆเนี่ยมันเป็นวัสดุที่หุ้มระเบิดมาแล้วมาทิ้งลงที่ลาว หลังจากที่มันแตกระเบิดออกชีวิตสูญเสียไป ไอ้เปลือกเหล่านี้ยังอยู่ ผมลองให้เพื่อนศิลปินเนี่ยได้ลองขัดดูมันก็กลายเป็นกระจกอย่างที่คิดไว้ เราสามารถเปลี่ยนแปลงธาตุเหล่านี้ได้ให้สิ่งที่มันไม่ได้สะท้อนเนี่ยมันสะท้อน ให้ขยะมันมีมูลค่า ให้ความหมายใหม่แล้วก็พยายาม ให้สิ่งเหล่านี้ไปสู่คนอื่นๆสิ่งที่ผมทำก็คือเอาสิ่งที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้ก็คือ ที่เป็นกระจกนะฮะมาใส่ในกล่องแล้วก็ประกอบไปด้วยโปสการ์ดตัวนี้อยู่ด้วยเมื่อคุณได้รับกล่องนี้ไป เหมือนซื้อกล่องนี้ข้างในมันจะพูดถึงของอยู่สองอย่างอย่างหนึ่งก็คือระเบิดที่มีน้ำหนัก และความรุนแรง ในการทำลายล้างตกลงมาจากข้างบนกับนุ่นในมือของคุณยายที่กำลังลอยขึ้นไปบนฟ้าอะไรเงี้ยทุกอย่างมันถูกกดอยู่ในความงามเนี้ย ในภาพสะท้อนเนี้ยในสิ่งที่มันกำลังจะบอกเราว่า นี่มันคืออะไรกันแน่อะไรเงี้ย ถ้าเราพยายามที่จะทำความเข้าใจสิ่งเหล่านี้ผ่านมิติของความงามในทัศนคติทางความคิดกับสิ่ง เหล่านี้ เราจะเห็นอะไรแล้วเราควรจะทำยังไงกับมันอะไรเงี้ย ในฐานะที่เราทำงานศิลปะจัดการอยู่กับอะไรจัดการอยู่กับสิ่งที่เรานำเข้าไปไว้ในพื้นที่ทางศิลปะในแกลเลอรี่ในมิวเซียมในที่ต่างๆแล้วสิ่งเหล่านั้นคืออะไรเราต้องผลิตสิ่งเหล่านั้นอีก ถ้าการผลิตสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันสร้างมูลค่าให้เกิดขึ้นขนานกันไปหรือทันที มันก็ น่าจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วไอ้วัสดุที่ไม่มีค่าเหล่านี้ มันจะหามูลค่าใหม่ของมันได้ยังไง มันจะเกิดใหม่แล้วมันจะเรียกร้องอย่างอื่นได้ไหมนี่คือความคิดที่มันเกิดขึ้นแล้วเรายังจะทำสงครามกันต่อไป แล้วสิ่งเหล่านี้ก็จะถูกสร้างขึ้นมาเรื่อยๆแล้วทุกๆคอนฟ lict ก็จะลงท้ายด้วยความและความย่อยยับความตาย แล้วเราก็เรียกร้องหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง คือทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราทำงานศิลปะมีความสำคัญกับชีวิตผู้คนอยู่ตลอดเวลา ศิลปะก็ละลายอยู่ใน วิถีชีวิตของมนุษย์อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามมันก็เหมือนองค์ประกอบหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมหรือความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์ ผมเชื่อว่าศิลปะมัน มันเป็นสารละลายที่มันเชื่อม สิ่งเหล่านี้อยู่ มันอยู่ที่ว่าการประกอบคำเหล่านี้หรือสารเหล่านี้ขึ้นมาให้เราทำความเข้าใจกับมันได้ชัดเจนขึ้นเนี่ย มันคืออะไรมากกว่า คือศิลปะเปลี่ยนแปลงตัวผมอยู่แล้ว แล้วผมก็เชื่อว่ามันก็เปลี่ยนแปลงทุกคน แต่ไม่ใช่แค่ศิลปะ ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงตัวมันเองอยู่ตลอดเวลา เราเป็นแค่คนที่มาเป็น witness ให้กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเนี้ย เราได้แต่ตั้งข้อสมมุติฐานของการเปลี่ยนแปลงเนี้ยว่ามีความหมายยังไงกับชีวิตเรา แล้วเราจะดำรงชีวิตอยู่ขนานไปกับความเปลี่ยนแปลงต่างๆยังไง ศิลปะเป็นองค์ประกอบหนึ่งหรือว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งในการสร้างความเข้าใจ ผ่านองค์ประกอบความรู้ที่เราสะสมมา ผ่านสิ่งต่างๆที่ และสิ่งต่างๆที่เราสะสมเนี่ยแหละ มันก็จะเปลี่ยนเราไปเรื่อยๆด้วย แล้วหลังจากที่เปลี่ยนเราเราก็จะไปสร้าง เราก็จะไปบอกให้คนอื่นเปลี่ยน นั่นคือนโยบาย นั่นคือความคิด นั่นคือสิ่งที่สังคมมันถูกสร้างเป็นองค์ประกอบขึ้นมา